สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะหลังจากที่เราดูทั้งความหมายในเรื่องของความรักแล้วก็การเงินแบบอัปเดตกันแล้วเนี่ยวันนี้เราก็จะมาชวนพูดคุยในเรื่องของการงานกันบ้างนะกับไพ่ majorarcana นะเปิ้ลจะอ่านให้1ใบนะส่วนที่เหลือจะขออนุญาตเก็บสอนให้กับนักเรียนที่อยู่ในคลาส Tarot Reader ของเปิ้ลเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะรู้ความหมายอัปเดตในเรื่องของการงานก็สามารถมาลงเรียนกับเปิ้ลได้วันนี้เราจะพูดถึงไพ่ใบนี้เลยค่ะ themagician นะเหมาะกับการที่เราจะเป็นนักพยากรณ์หรือหมอดูมากๆเพราะว่าหนึ่งในการงานที่เกี่ยวข้องกับไพ่ใบนี้ก็คือการเป็นนักพยากรณ์ใช่ไหมจากในภาพค่ะเป็นคนที่มีความรู้นะเพราะอะไรเขามีถ้วยเหรียญคทาดาบมือข้างหนึ่งชี้ขึ้นฟ้านะคะอีกข้างหนึ่งชี้ลงดินนะคือผู้หยั่งรู้ฟ้าดินแปลว่าเขาเป็นคนเก่งค่ะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ถ้าเกิดเรามาดูองค์ประกอบของภาพอื่นๆไม่ว่าจะเป็นถ้วยเหรียญคทาดาบแปลว่าเขาสามารถหยิบจับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะมา blend มาผสมมาประยุกต์เพื่อก่อเกิดเป็นการงานได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นคนคนนี้ก็อาจจะทำงานหลายอย่างเนาะเป็น multitask ก็ได้ทำงานแบบเป็นคนมีความรู้หลากหลายทำหลายๆอาชีพก็ได้หรือสามารถทำในสิ่งที่เราไม่มีความรู้ความสามารถมาก่อนก็ได้นะไพ่ใบนี้ค่ะมีดาวประจำไพ่ใบนี้คือดาวพุธด้วยเพราะฉะนั้นดาวพุธคือดาวแห่งการสื่อสารคนคนนี้ก็จะเป็นคนที่มีความสามารถในการสื่อสารค่อนข้างดีไม่ว่าจะเป็นฟังพูดอ่านเขียนเนาะแต่หลักๆเนี่ยก็จะตีความไปในเชิงของคำพูดคำเจรจามากกว่านะเพราะฉะนั้นการงานของเขาที่เกี่ยวข้องกับคำพูดคำเจรจาการสื่อสารต่างๆเนี่ยก็ถือว่าดีมากไม่ว่าจะเป็นนักการทูตเซลล์ประสานงานเป็นอพิธีกร MC นักข่าวอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะที่ต้องใช้คำพูดคำเจรจาหรืออาจจะเป็นการคิดวิเคราะห์วางแผนแก้ปัญหาวางกลยุทธ์แบบนี้ก็ได้เช่นกันนี่คืออาชีพทั้งหมดที่สามารถเกิดขึ้นได้กับ Magician เนาะคือง่ายๆเลย keyword ก็คือเกี่ยวข้องกับการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นฟังพูดอ่านเขียนได้ทั้งหมดนะปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้ดีสามารถหยิบจับหลายๆสิ่งหลายอย่างมาทำให้ก่อให้เกิดเป็นรายได้สร้างอาชีพแบบนี้ก็ได้ทำงานหลายอย่างหรือว่าในงานของเราเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้องค์ความรู้หลากหลายประกอบออกมาก็ได้เช่นกันจริงๆอ่ะเป็นแบบผู้บริหารต่างๆก็ยังได้นะเพราะว่าผู้บริหารจริงๆก็ต้องมี skill หลากหลายเหมือนกันใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการตลาดความรู้เฉพาะทางในงานของเขาด้วยประกอบกันอะไรเงี้ยผู้ประกอบการก็เลยต้องรู้ความรู้หลากหลายถูกไหมไม่ได้รู้ทางใดทางหนึ่งได้อะไรเงี้ยอันเนี้ยก็เป็นผู้ประกอบการได้เหมือนกันนะแต่ว่าด้วยความว่าอาจจะไม่ได้มีขนาดเป็นองค์กรเหมือนกับไพ่ Emperor หรืออะไรแบบนั้นเนาะมันก็ไม่ได้บอกชัดค่ะว่าทำงานในองค์กรไหมหรือทำงานเป็นอิสระหรือว่าทำงานเป็นเจ้าของกิจการไม่ได้พูดแต่ว่า key มันคือการนำองค์ความรู้หลากหลายมาผสมผสานในงานของเขาหรืออาจจะทำงานหลายอย่างเป็นคนที่แบบมีอาชีพหลายๆอาชีพก็ได้เหมือนกันนะคะและนี่ก็คือความหมายการงานนะคะของไพ่ใบนี้นะคะอันนี้เป็นการอัปเดตนะคะว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาในช่วงระยะเวลาล่าสุดเนี่ยเปิ้ลตกผลึกได้ความหมายอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมมีการปรับเปลี่ยนไปจากความหมายเดิมๆที่เราเคยรู้เคยเรียนกันไปก่อนหน้านี้หรือเปล่าใครสนใจก็อย่าลืมนะคะมาลงเรียนกับเปิ้ลได้นะความหมายการเงินความรักเราได้อัปเดตไปหมดแล้วและนี่ก็คือความหมายในเรื่องของการงานนะ